ลุงเยี่ยมก็จักเนียงย่านเมียสั่งยามใดก็ให้ข่อยจะเป็นตัวแทนคันมีเมียจังซี่นะยอมบ่มีตลอดชีวิตดีกว่าเก่า
พันเก้าเออโอนไปสองพันแล้วเด่น
อุ้ยคือโอนไปหลายแท้
เอา ก็เดี๋ยวเขากระท้อนนะต้องโอนเขาก็โอนได้หนีเนาะเขากระท้อนมาอยู่แล้วมึงปึกกระพานี่
นี่เด้บ้านบู
หยอก แกเป็นคนสั่งเดี๋ยวอย่าเฝ้าไปมุสูอย่าเฝ้าไป
บอกว่าจืด
ของกูสิมาฮอดสามสี่มื้อ ลุงเยี่ยมก็จักเนียงย่านเมียคันย่านจักสิสั่งให้หยังเอาไอ้จืดก็พ่อไอ้จืดย่านแต่เมียสั่งยามใดก็ให้ข่อยจะเป็นตัวแทนคันมีเมียจังซี่นะ ยอมบ่มีตลอดชีวิตดีกว่า มีเมียซะมีแม่ย่านเมียปานย่านแม่โอ้คันเป็นข่อยนะตบบังหูเลยซะเมียนี่ ของนี่อู้กาบอาซี่บ้านบูลุงเยี่ยม ลุงเยี่ยม ของมาส่งแล้วนี่
วางอย่างอีก
เอาก็กลับบ้านบูดิ
ยังสั่งไปหมู่บ้านมึงมาหอดยังมือนี่มึงยังมาตัวกูเถอะเว้ย
นี่แหม่
คือสิฮอดเร็วแหละสั่งว่าน
เออ
เอาก็คนประหยัดเมียเนาะสั่งเนาะ
แม่นมันแม่นของอาซีบ่
แม่น
โอ้ยสั่งว่าน
เขาไปแล้วบ่
เขาไปแล้ว โอนตามหลังนะมันข่อยบ่ได้จ่าย
โอ้ยเดี๋ยวสแกน
สแกนสแกน
สองพัน
เอามาเท่าไหร่
พันเก้า
พันเก้า
เจ้าก็โอนไปสองพัน
เอ้ย
โอนไปสองพันเลย
โอนไป นี่สแกนนี่
เดี๋ยวเขา เดี๋ยวเขาสิทอนให้
สแกนเป็นบ่นั่น
เป็น
ตี
กูไม่ได้โง่ดิกูปึกซื่อ
สั่งยามใดก็ให้ข่อยเป็นตัวแทนจักจานให้หยังเมีย้
โอ ยกูให้มึงเป็นตัวแทนธรรมดานี่ล่ะมันก็เป็นอย่างนั้นนี่
หืม จานให้หยังซะเมียซื่อๆ
เขาบ่ได้สแกนหม้องนั้น
เท่าไหร่สองพันเตี๋ย
เดี๋ยว พันเก้า
พันเก้าเออโอนไปสองพันแล้วดิน
อุ้ยจะคือโอนไปหลายเลย
เอา ก็เดี๋ยวเขากระท้อนนะถ้าเขาโอนเขาก็โอนได้หนีเนาะเขากระท้อนมาอยู่แล้วมึงปึกกระบักฮานี่
เจ้าน่ะปึก
โอ้ยบักงู
เขาก็โอนไปพอดีตัวเนาะ
โอ้ยบักฉลาดไงบักปึก
เดี๋ยวเขาทอนเดี๋ยวเขาทอน
เขากระท้อนอยู่แล้วเขาโอนไปยังสิเขากระท้อนไม่กูเห็นบอกกูโอนไปเขาคือได้
อืม
เขาต้องหูอยู่แล้วว่ามัน
เออ
ร้อยยังพันเก้าสิบเก้าอ่ะนะ
เอา ข่อยกำลังหู
พันเก้าพันหนึ่งเดี๋ยวเขาโอนมาให้ร้อยหนึ่งอ่ะนะ
แม่นบ่
โอ้ยมึงตั้งในหูอยู่นะ
ข่อยสร้างของแต่ละเที่ยข่อยบ่หูจักเที่ยเลยเลย
โอ้ยนั่นแหละพวกใส่โทรศัพท์มาเป็นบักงูเอ้ย
ปึกแล้ว
ฉีกมั้ง
เจ้ากำลังเสร็จเป็นเจ้าโว้พูดโว้พูดเนาะ
ไว้ พี่น้องกลับบ้านบูมาแล้วนะครับเนาะ
สั่งมา มีแต่คนหยานเมียโอ้
บ้านบู บ้านบูโดยตรง
เมียบ่แม่นแม่หยานอีหยัง
โอ้ยแต่มึงจะเว้าดูหลายมันมาหรอก
พากันหยานแต่เมีย
ลุงบ่เคยย่านนี่ลุงย่านลุงก็สั่งได้เห็นหยัง
สั่งได้อยู่ซื้อไผ
ซื้อว่าจริงแต่ว่าลุงอยากให้ว่าได้ไอ้ได้เปอร์เซ็นต์หลายเข้าใจบ่
อ๋อได้ส่วนลด
เออได้ส่วนลด
อ๋อ
โอ้ยกูอยากสั่งซื้อกูซื้อนี่ พี่น้องกลับบ้านบูมาแล้วครับ
บานบู เอาคือได้สีเทา
ไอ้ยาว่าทำไม
นี่เด้บ้านบู
ดอก
เออ
โอกาสแท้เลยเดี๋ยวนี้
แม่นบ่
อืม โอกาสแท้เลย
นี่อู้ งามงามงาม
บ้านบูมาแล้วครับ ดูจะดูหน้ากากบ้านบู ว่าพี่น้อง มื้อนี้
แค่เบอร์ศูนย์
โอ้ เขาซีนใหม่บ้านบู
เสียงผู้ใด
ป๊าดเหลี่ยมมุงมงเลยว่ะ อู้สุดยอด
เสียงไผ
ตรงระบบแก้วเลย
เสียงไผ
บ่แม่นบ่แม่นเสียงเมียเด้อ
อู้กาบหนาพร้อม
โอ้ ยมันมาโลดกูบ่ได้ย่านเด้ล่ะ เอามันแกจังไดวะ
เอา โอ้ย คอยบอกแล้วให้เรียนให้เรียน
เออเจ้าบ่ย้านแม่เฒ่าด่านะ
อืม
โอ้ย
สั่งมาคักซั่นแหน่
ภาษายังขวางแนวเนี่ยกูสั่งกู
โอ้ของแท้
โอ้ยกูบ่ได้ย่านนี่ล่ะ
งามเลย
เยี่ยม
ยัง
ไปเอาน้ำให้งัวแม่
ไอ้เดี๋ยวไอ้ เอาอันเกิดมือตัวนี้
อืม
เฮ็ดอีหยัง
บักเกิดมันสั่งมาแต่งให้พ่อ
เฮ็ดหยังวะ
คุยกันเอา
บอกว่า บอกว่าสั่ง
พูนพูนน่ะโตสั่งน่ะ
บอกว่าเป็นคนสั่ง
ผู้ใดเป็นคนสั่งเดี๋ยวอย่าเฝ้าไปผู้สูอย่าเฝ้าไป
บักเกิด
ลุงเหยียบเด้อลุงเหยียบก็ไอ้เจิดบอกว่าให้สร้างมาสร้างมา
เออ
โอ้
เดี๋ยวลุงเคลียร์เองเพิ่นว่า
ย ก็บักเกิดมันสั่งมาแต่งให้ก็ไปบ้าน
ของ กระเจ้าเป็นคนสแกนเองแม่
เออ
ก็มึงยืนกู
ป้า
พูดว่า
ก่อน
เดี๋ยวนี้มึงหูสแกนบอก
เดี๋ยวอย่าเพิ่งด่า ของพันเก่าบ่
สแกนไปสองพันหมด
เพิ่นว่าโอนสองพันเดี๋ยวเขาโอนมาคืนเพิ่นว่า
เออ
โอ้ยแต่แมนมึงสลาดแต่แมนมึงสลาดคักเนาะบักผัวอัปปี
เออ หืม
หยาง่วนั่นง่วมันสิตายหยาแล้ว
ไปแม่ไปแม่
กูว่ามันเหลือใจแท้แต่ละมือนี่มึงยากแต่น้ำรถบ้านบูนี่
บ้านบูแม่บ้านบู มึงสีน้ำเงินบูบู
บ่แม่นดอกบ่แม่นเรามีผู้สาวอ่ะนี่
ป้าโท ผู้สาวทางไหนอีก
ผู้สาวขายของผู้สาวขายของ
แม่นบอก
ป้า
เออมันติด
โอ้
มึงก็สิมาคักแค่ผู้สาวนี่เหรอมึงก็สิมาคักแค่ง่วมึงตายหยาเหรอพุ่น
บ้านบูนี่ไหม บ้านบู โอ้
ป้าโทบักพางนี่แม่
โอ้หมูแล้ว
ผัวยังอัปปีอุบาทรถเบียแท้
มัน เพิ่นเพิ่นให้ว่าเบิ่งโทรศัพท์มันเนาะเพิ่นว่าให้ว่าลบประวัติคุยแชทออกเพิ่นไปโทรหาสาวชุมพล
มึงป้านั่นตี
แม่นนี่เพิ่นสิแต่งรถไปรับสาว
มึงป้านั่นตี มึงสั่งมาคักๆมึงสั่งมาคักๆตะพ่อใส่ไปใส่นี่ไปบักย่างโดน
นี่แต่งรถไปรับสาวนี่
มึงนะ
เออ
บ้านบู
มึงแอบบ่
บ้านบู
นิสัยนี่มาบ้านมึงใกล้ๆกูนี่ มึงฟาดต่อ โค่นคักแต่ผัวนี่แม่โค่นไปหนาเด้อ กูละเงิน
เออกูอยากมึงเนาะ กูอยากงามมือกันเนาะ อี โง่เอ้ยเขาโอนไปสองพันจังไดเขาก็โอนมาอยู่แล้วแม่นบ่พี่น้อง เขาโอนเงินเขาซื้อของเขาต้องโอนให้เขากลับเขาอยู่แล้วมีแต่คนปึกได้ที่ ให้เขาเต็มมันน่ะเขาโอนไปพันหนึ่งเขาก็ต้องทอนไม่เขาเขาซื้อของห้าร้อยเขาโอนไปพันหนึ่งเขาก็ทอนไม่ห้าร้อยอยู่แล้ว แต่สักเขาก็เอิ้นโทรศัพท์บ่ข้อมูลมันอยู่ในนี่อยู่แล้ว เอ้ยโง่แห้ง